ภาพนี้คือช่วงเวลาน่ารักของแม่แมวที่กำลังให้นมลูกแมว ทั้งหมดนอนอยู่ท่ามกลางหญ้าเขียวๆอย่างอบอุ่น แม่แมวใช้ร่างกายของตัวเองเป็นที่พักพิงให้ลูกๆได้กินนมอย่างสบายใจ ลูกแมวแต่ละตัวดูตั้งใจดูดนม เติบโตไปพร้อมกับความรัก ธรรมชาตินั้นสวยงามเสมอ เมื่อเราได้เห็นความผูกพันระหว่างแม่กับลูก ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ความรักของแม่คือสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกใบนี้จริงๆค่ะ